อะไรอะขวดเป๊ปซี่มาสองขวดแล้วยังไงต่อ เอามากระแทกข้างๆ ข้างล่าง แล้วก็กระแทกข้างบน แล้วทำไมอะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ถ้าเกิดเราขวดเป๊ปซี่มากระแทกกัน ขวดที่โดนกระแทกมันจะแบบมีฟองลอยขึ้นมาครับทุกคน เจอโควิดคงเป็นไข้ แต่ถ้าเกิดเจอคนที่ใช่คงเป็นเธอ โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปเหมาโค้กมาหนึ่งลังเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับ ก่อนจะ open ฝาโค้กผมขอโชว์เสื้อผ้าแบรนด์เนมสักนิดหนึ่งอะครับทุกคน ก็แบบวันนี้รองเท้า FILA ครับทุกคน ส่วนเสื้อผ้าฟรีนะ <laughs> โอเคครับ ต่อไปผมจะหยิบเป๊ปซี่มา 2 ขวดนะครับทุกคน แล้วทำการ open ฝาขวดนะครับ เฮ้ย โอ้โห มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ก็แบบเปิดฝาโค้กด้วยตาครับน้องๆ ต่อไปผมจะเอาขวดที่ไม่ได้เปิดมากระแทกข้างๆ ข้างล่างแล้วก็ข้างบนขวดนะครับทุกคน แล้วเราจะมาดูกันนะ ว่ามันจะแบบมีฟองขึ้นมาจากขวดจริงไหม ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ 3 2 1 เฮ้ย ผมทำได้ครับทุกคน